Kitty เอาต้นแมงลักที่ซื้อมาจากร้านเอเชียกินแล้วก็เอามาปัก มันแตกเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นบ่ มันแตก เดี๋ยวสิเป็นกอใหญ่ เดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งตัวมันเป็นกอใหญ่เด้อ ส่วนตัวนี้ก็คือต้นโหระพา อันนี้ก็เกิดจากการเสียบค่ะ ซื้อมาจากร้านอาเซียแล้วก็เอามาเสียบ หลายปีแล้วต้นนี่ เก็บกินได้ 3 ปีแล้วค่ะต้นนี้ เห็นบ่ เก็บกินได้ แก้ขัดได้อยู่ นี่คือเกิดจากการเสียบกิ่งค่ะ เสียบกิ่งที่ซื้อมากิน แฟนเอาขี้ไก่มาใส่ให้ แล้วก็ต้นผักอีเลิศ ใบชะพลู จักสิติดบ่เบิ่ง เอามาเสียบไว้ ขี้ไก่ใส่ เค็มขี้ไก่ นี่ค่ะเพื่อนๆ 3 ปีแล้วก็ตัดกิน แก้ขัดแก้ขาดได้อยู่ อันนี้คือโหระพาบ้านเฮาเด้อ มาจากประเทศไทยส่งมาขาย แล้วก็เอามาเสียบกิ่งเนาะ กิ่งน้อยๆ ก็เสียบติดเพื่อนๆ Kitty ก็พอได้แก้ขัดอยู่ เวลานั้นผักอีตู่นี่ก็เบิ่งนี่แหละ มันแตกเห็นบ่คะนี่ แตกขึ้นงาม แตกขึ้นมานี่ แต่กี้บ่ได้มี แต่ว่าหมากพริกนี่ก็งอกแล้ว อันนี้มันจะสิรอดบ่ มันก็มีแตก บ่รอดดอกต้นนี้ตายแล้ว บ่รอดค่ะ ตายแล้ว หรือว่าสิบ่ มันบ่รอด ต้นนี้ถอดออกมาละ บ่รอด ถิ่มซะ ส่วนโหระพานี่ Kitty ก็เป็นโหระพาฝรั่งค่ะ Kitty ซื้อที่เขาซื้อเอามากิน ตัดกินแล้วก็เอามาปลูก ตัดกินมันก็ขึ้นอยู่ค่ะ เอาผักสะระแหน่มาเสียบ อันนี้คือต้นมะเขือขื่น มันขึ้น ถ้าเบิ่งมันสิรอดบ่ Kitty เอาเม็ดมัน เอาในมันมาฝังประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้วค่ะ มันขึ้นมา มะเขือแจ้หรือมะเขือขื่นนะคะ เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งเวลามันใหญ่มันสิเป็นแนวใด ให้เบิ่งซื่อๆ ต้นไอ้บักพริกนี่ก็เอาเม็ดมันมาโยนใส่ เอาเม็ดพริกหน่วยหนึ่งมาโยนใส่มันก็ขึ้น ส่วนมะนาวต้นนี้เป็นมะนาวที่เพาะมาจากเมล็ดค่ะ มะนาวลูกใหญ่ๆ มะนาวฝรั่ง 5 ปีแล้วต้นนี่ ได้ส่ำนี้ล่ะ หน้าหนาวนี่มันสิบ่ใหญ่ แต่หน้าฮ้อนเนี่ยมันสิทั่งออกทั่งออก Kitty มีต้นมะกรูดต้นหนึ่ง ใบต้นมะกรูด แต่ว่าเอาไว้ที่ร้าน เดี๋ยวสิไปเฮ็ดคลิปมาให้เบิ่ง ค่ะ เห็นบ่ ถ้าเบิ่งเด้อ อันนี้หอม Kitty ก็ปลูกไว้ Kitty ปลูกไว้ข้างนอกหลายอยู่ หอมแตกงามแล้ว ผักไอ้สะระแหน่ก็หลายหลายข้างนอก อันนี้ปลูกไว้ในบ้าน เพราะว่าผักอีตู่นี่มันบ่ค่อยอยากขึ้นอยู่ข้างนอก มันหนาว เป็นตาสิได้กินอยู่ค่ะเพื่อนๆ เสียบไว้ได้ 2 อาทิตย์แล้วนี่นะ ได้ 2 อาทิตย์แล้ว พร้อมเดียว ต้นอันนี้เสียบพร้อมเดียวกับที่เอาเม็ดอันนี้มากล้าเด้อค่ะ เม็ดมะเขือขื่นนี่ขึ้นมา 2 อาทิตย์ ต้นอันนี้ก็ 2 อาทิตย์ เพราะว่าซื้อมามื้อเดียวกัน เด็ดกินแล้วก็เอาเม็ดมันมาปลูก ขึ้นเดียวกัน ก็ได้ส่ำนี้แหละ 2 อาทิตย์ แตกส่ำนี้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเพิ่งเอามาปลูกเมื่อวาน ไอ้ตัวนี้เพิ่งเอามาเสียบใส่หอม เอาไว้เลื่อยกินก็สิแก้ขัดได้อยู่ ผักสวนครัวลวกกินได้เนาะ ปลูกไว้ในขอบหน้าต่างในห้องรับแขกในบ้านค่ะ นี่ก็ Kitty ก็เด็ดกิน เด็ดใส่แกงหน่อไม้ อันนี้โหระพาฝรั่งกลิ่นมันจะฉุน นี่อันนี้โหระพาไทย ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ